เรือนนี้แหละใช่ โดนใจทุกตรง HuaweiWatch GT 6 Series
สมาร์ทวอชสายแฟชั่นที่ครบเครื่องเรื่องสุขภาพและการออกกำลัง
อยากรู้ว่าเด็ดขนาดไหน เดี๋ยวเฟิร์นเล่าให้ฟัง
เห็นแวบแรกบอกเลยว่าสะดุดตากับดีไซน์เฉียบเรียบหรูผสานวัสดุสุดแกร่ง พร้อมใส่ลุยทุกกิจกรรม ออกวิ่งอย่างมีเป้าหมาย เก็บครบทุกข้อมูลสถิติ มีแผนที่จับตำแหน่งแม่นยำ แสดงรูทวิ่งแบบเรียลไทม์พร้อมตามติดทุกการติดต่อ สายไหนก็ไม่พลาด All in one เรือนเดียวครบทุกข้อมูลการปั่น ทั้งความเร็วและตำแหน่ง อุ่นใจกว่าด้วยระบบตรวจจับการล้ม พร้อมแจ้งเหตุฉุกเฉินทันที ออกก๊วนตีกอล์ฟ HuaweiWatch GT 6 Series ก็รับจบ เช็คลายสนาม เช็คระยะได้ครบด้วยแผนที่บนข้อมือ พร้อมฟิตไปทุกวันกับโหมดการออกกำลังกายมากกว่า 100 แบบ ไม่ได้ปังแค่เรื่องออกกำลัง แต่เรื่องสุขภาพก็ตอบโจทย์ ด้วยสถิติการนอนหลับเชิงลึก พร้อมอัปเดตสภาพอารมณ์แบบเรียลไทม์รายงานข้อมูลสุขภาพได้ครบทุกมิติ พร้อมวางแผนสุขภาพใน Huawei Health Plus จัดเต็มแบตเตอรี่สุดอึด ใช้งานได้ยาวนาน 21 วัน และนี่คือเคล็ดลับที่ทำให้เฟิร์น Stay Fit ได้ตลอดเวลากับ HuaweiWatch GT 6 Series Smart Watch ดีไซน์สวย พร้อมลุยทุกกิจกรรม ปลดล็อกข้อมูลสำคัญด้านสุขภาพไปอีกระดับ บอกเลยว่าประทับใจเฟิร์นสุดๆ